หนูมาครั้งแรกเลยค่ะ รถสวยหลายคันเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องลงเดินเดินไปดูก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยเดินเลยค่ะ
เจอตัวแล้วไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอกนะ ต้องยิงคำถามต่ออีกหน่อย
เป็นคนแบบไม่ค่อยแกล้งก็เลยแซวไม่เก่ง
อ๋อแซวไม่เก่ง ให้หนูแซวช่วยแซวไหมคะ
ได้ค่ะ
มีสาวคุณอยู่แถวนี้ไหมคะ
ไม่มี
เขามีกี่คนคะก่อนหน้าเจอเบสเยอะไหมคะ
ก็ เราเริ่มที่หลักสิบเลยดีไหม
10เลยเหรอคะเป็น10แล้วบอกว่าเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยไหมคะเขาเรียบร้อย
ลุกเรียบร้อย
เรียบร้อย ลุกเรียบร้อย
ก็อาจจะพูดความจริงบ้างแล้วเป็นน้องที่น่ารัก เป็นน้องที่ อะไรวะหมดแล้วอะเอาอะไรดีอะ
หมดแล้วน่ารักอย่างเดียว
นิสัยดีน้องทำตนพูดจาเพราะกัดบ้างเป็นบางเวลาอย่าเผลอ
ใช่เขาจะชอบเล่นมุก
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
พอหอมปากหอมคอค่ะ ใครเห็นด้วยว่าคู่นี้น่ารักมากๆ กดไลค์มาเยอะๆเลยนะคะ